ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับลุงหนุ่ยอะคูสติก้ามาแนะนำการเล่นเพลงคนล่าฝัน ของคาราบาวนะครับ เพลงนี้มี FC ขอมาเมื่อวานนะครับ จัดให้เลยครับผม เพลงนี้จริงๆแล้วเหมือนจะยาก แต่จริงๆแล้วมันง่ายครับ มันไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่เพลงมันเล่นเร็วทำให้เราเหนื่อยเฉยๆนะครับ เดี๋ยวมาดู intro นะครับ มีคอร์ด E F sharp minor มี D แล้วก็มี E เล่นแบบนี้นะครับ2รอบ แล้วรอบที่3ก็จะมี E F sharp minor มี <coughs> G sharp แล้วก็ A จบนะครับ แค่นี้เองนะครับ หรือเราจะเล่นแบบ power chord ก็ได้นะครับ เหมือนเขาเล่นนะครับ อยู่ที่ช่องที่7นะครับ สายที่5 ช่องที่9 สายที่4นะครับ ดีดสองสายเขี่ยลงมา นี่ครับ power chord เราจะ intro แบบนี้ก็ได้นะครับ ผมจะแนะนำเป็น เล่นคอร์ดนอกนะครับ เพื่อนๆ เวลาเราเล่นคนเดียวนะครับ มันจะได้ทันนะฮะ ดูนะครับ intro นี่นะครับ intro เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราเคลียร์กันชัดๆไปเลยนะครับ intro นะครับ เจาะลึก intro แล้วก็มาสอนเทคนิคการตีคอร์ดนะครับ intro อะไรนะเพื่อนๆ เตรียมกีตาร์เอากีตาร์มาเลย จับ E สลัดข้อมือด้วย จบนะครับ intro เป็นอย่างนี้นะครับ3รอบนะครับเพื่อนๆเอาไหม เวลาจบนะฮะมันจะเป็นตรงนี้ครับ G sharp หรือ A flat นะครับ เหมือนกัน ช่อง 4 ช่อง 5 จับรูปแบบ F นั่นแหละครับ แต่อยู่ช่องที่ 4 มาลงที่ A A ในนะครับ เอาใหม่นะครับ intro เป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆดูช้าๆ ชัดเจนนะครับ หรือเพื่อนๆจะเล่น power chord ช่องที่ 7 ก็ได้นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆ ส่วนการตีคอร์ดเพลงนี้นะครับ <coughs> จะมีสักประมาณสัก3แบบนะฮะจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นเร็วเหมือนในเทปของเขานะเพื่อนๆสลัดข้อนะฮะ แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมาย ชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายยิ่งเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง มองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตาเหมือนชีวิต ล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรนโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝัน ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ นะครับเพื่อนๆตีแบบนี้นะครับ ตีอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนี่แบบที่หนึ่งนะครับแบบที่หนึ่ง <coughs> ถ้าตีอีกแบบหนึ่งแล้วสโลว์มาหน่อย แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเล่าอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง มองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหา ไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้ก็ดิ้นรน ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝัน ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ เราจะคอยเอานิ้วหัวแม่มือเรา เล่นเบสไปด้วยนะครับ นิ้วหัวแม่มือเขี่ยเบสไปด้วยนะครับ เวลาเราเปลี่ยนคอร์ดนะครับ คนเป็นคนยอมปะปนด้วยชั่วดีในศักดิ์ศรีมีทั้งจนและร่ำรวยมีความรักเป็นเรื่องราววันสดสวยความผิดหวังเป็นเรื่องธรรมดา ฟ้าเบื้องบนน้ำเบื้องล่างดินขวางนะ ไปเถิด ไปฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสร้างจะตายไปวันวัน ถ้าเพื่อนเล่นสโลว์ลงมาก็จะเล่นลักษณะแบบนี้ครับเพื่อนๆอีกแบบที่3นะเพื่อนๆแบบใช้เคาะจังหวะได้เราจะได้การเคาะจังหวะเข้าไปนะครับ ได้ทั้งจังหวะได้ทั้งเบสและได้ทั้ง ตีนะครับ แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเล่าอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง มองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรนโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝัน ที่ใครจะละมันให้อยู่มือคนเป็นคนยอมปะปนด้วยชั่วดีในศักดิ์ศรีมีทั้งจนและร่ำรวย รักเป็นเรื่องราววันสดสวยความผิดหวังเป็นเรื่องธรรมดา ฟ้าเบื้องบนดินเบื้อง ขวางนะ ไปเถิด ไฟฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันซะจะตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝัน ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเล่นไปใน รูปแบบไหนฮะ มันได้ทั้งนั้นนะครับเพื่อนๆ จะเล่นเร็วหรือสโลว์ลงมาหรือจะเคาะ ได้จังหวะได้เบสแล้วก็ได้ อะไรหลายๆอย่างก็หาวิธีเอานะครับเราต้องหาวิธี เพราะเราเล่นอยู่คนเดียว ถ้าเราเล่นเต็มวงเหมือนคาราบาวครับมันก็เล่นเต็มรูปแบบนะมันก็ ช่วยกันเล่นก็ง่าย นะครับ การเล่นเพลงคาราบาวนี่ ค่อนข้างจะเป็นเพลงที่ยาก ยากครับเพื่อนๆยาก เล่นเต็มวงเครื่องดนตรีเขาเยอะนะครับ แล้วเราจะ cover ด้วยตัวของเราเองเพียงคนเดียวเนี่ยค่อนข้างจะลำบากนะครับ ก็คิดว่าเพื่อนๆจะได้เทคนิคนะครับการ ตีคอร์ดนะครับ <coughs> มี3รูปแบบนะครับเร็ว ปานกลางแล้วก็ตีแบบตบนะทบทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ เอาแบบเร็วนะครับ แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเล่าอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง มองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรนโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝัน ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ นี่ก็แบบหนึ่งนะครับที่มันจะเล่นเร็วนะครับเพื่อนๆ เหมือนละแบบที่2สโลว์ลงมานะครับ แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเล่าอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมาย เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง มองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากิน ยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้ก็ดิ้นรนโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝัน ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ นี้เราก็เล่นไปเรื่อยๆแต่นิ้วหัวแม่มือเราเนี่ยคอยที่จะ เกี่ยวเบสในจังหวะที่เราเปลี่ยนคอร์ด นะครับเอานิ้วหัวแม่มือเกี่ยวเบสตอนเปลี่ยนคอร์ดไปเรื่อยๆ เอาแบบที่3นะครับเพื่อนๆ เอาตรงสันหัวแม่มือเนี่ย เคาะจังหวะเข้ามา3นิ้วเนี่ยจะทำงานนะครับ แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเล่าอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง มองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรน ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝัน ที่ใครจะละมันให้อยู่มือคนเป็นคนยอมปะปนด้วยชูดีในศักดิ์ศรีมีทั้งจนและร่ำรวยมีความรักเป็นเรื่องราววันสดสวยความผิดหวังเป็นเรื่องธรรมดา ฟ้าเบื้องบนน้ำเบื้องล่างดินขวางหน้า ไปเถิด ไฟฝัน ชีวิต เกิด ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสั่งกะตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝัน ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ ครับเพื่อนๆก็จบครับ ก็มีเท่านี้เองนะครับเพื่อนๆ ก็ลุงหนุ่ยฝากไว้หนึ่งคลิปครับ ลองเล่นกันดูนะครับผม สวัสดีครับ